วันนี้พามาดูหลุมหลบภัยในช่วงสงครามโลกนะคะ อันนี้เป็นช่องที่เอาไว้ซุ่มดูคู่ต่อสู้นะคะ แล้วก็ยิงปืนจากจุดนี้นะคะ นี่นะคะ เหมือนในหนังเลยนะคะ แต่ทุกอย่างในนี้นี่คือเป็นของจริงเลยนะคะ นี่นะคะ หลุมหลบภัยนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ยาวเลยนะคะ อยู่บนเทือกเขาโดโลไมต์นะคะ ซึ่งก็จะอยู่บนพิพิธภัณฑ์บนเทือกเขาโดโลไมต์นะคะ ก็จะมีประวัติเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่คนสมัยโบราณเขาต่อสู้กันกว่าจะได้เอกราชของประเทศมานะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่คนสมัยก่อนเขาใช้กันนะคะ นี่นะคะ เห็นแสงสว่างรำไรแล้วนะคะ เจอทางออกแล้วค่ะ คนสมัยก่อนนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ที่สามารถเจาะอุโมงค์หินขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะคะ แวะเข้ามาดูตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้กันนะคะ เอาละค่ะ เจอทางออกแล้วค่ะ ออกมาก็จะเจอวิวเทือกเขาโดโลไมต์นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ